ตบมือต้อนรับนะครับ เดี๋ยวผมว่าเขามากไม่ได้ เดี๋ยวมันจะเข้าตัวเอง
สวัสดีค่ะ ฟังเพลงสบายๆก่อนค่ะแต่บอกแล้วนะคะ ถ้าได้จับไมค์ขอร้องให้กับวีรชนก่อนนะคะนี่คือจุดยืนในการเป็นศิลปินเพื่อประชาธิปไตยเราจะไม่มีในวันนี้ถ้าไม่ได้พี่น้องวีรชนทุกๆท่านคิดว่าหลายท่านที่อยู่ที่นี่ก็คงจะไป สี่แยก ราชประสงค์ผ่านฟ้าเคยไปไหมคะ แล้วเกิดอะไรขึ้นกับพี่น้องเราคะ เพลงนี้แต่งวันที่ 21 พฤษภาคม 2553 ค่ะแด่วีรชนผู้กล้าค่ะ ลืมพี่น้องกันแล้วหรือยังคะหลายท่านยังติดคุกอยู่ที่เรือนประจำค่ะไม่ใช่เรือนจำชั่วคราวแล้วนะคะ3 ปีกว่าแล้วค่ะ มีโอกาสไปกรุงเทพไปเยี่ยมพี่น้องเรานะคะ จะร้องทุกๆครั้งนะคะ ย้ำเตือนว่านี่คือชีวิตของคนไทยนะคะ ภาษีประชาชนสั่งอาวุธมาฆ่าคนไทยด้วยกันค่ะ19 พฤษภา 2553 ผู้คนประนามคำสั่งฆ่าคนไทย กับผู้เรียกร้อง ปกป้องประชาธิปไตย บางคนสูญหายตายอนาถมากมี ต่อสู้เรียกร้องของคนในชาติ สั่งยิงอุกอาจ มันบอกกระชับพื้นที่ นี่นะหรือเขาเรียกเมืองพุทธงั้นสิ ใส่ร้ายป้ายสีคนทำดี อยู่ไม่ได้ที่วัดประทุม ชาวบ้านรู้เห็น สั่งฆ่าเลือดเย็นบอกเป็นผู้ก่อการร้ายสังเวยชีวิต หกศพอาสาใช่ไหม เสียงร้องรำไห้ ในเขตอภัยทาน เผาบ้านป่วนเมืองทำลายชาติ อุบายอำมาตย์ นั้นช่าง ใจร้าย ยากดีมีจน ได้ชื่อว่าเป็นคนไทย วีรชนทั้งหลายแม้ตายก็เพราะยอมพลี อย่าลืมนะคะ ภาพเหตุการณ์ต่างๆจดจำกลับไปเล่าให้ลูกหลานเราฟังนะคะ ที่วัดประทุม ชาวบ้านรู้เห็น สั่งฆ่าเลือดเย็นบอกเป็นผู้ก่อการร้าย สังเวยชีวิต หกศพอาสาใช่ไหม เสียงร้องรำไห้ ในเขตอภัยทาน เผาบ้านป่วนเมืองทำลายชาติ อุบายอำมาตย์ นั้นช่าง ใจร้าย ยากดีมีจน ได้ชื่อว่าเป็นคนไทย วีรชนทั้งหลายแม้ตายก็เพราะยอมพลี80 ปีแล้วนะคะ เรายังไม่มีประชาธิปไตยนะคะ คำกล่าวอ้างโกหกทั้งนั้นค่ะ ประชาธิปไตยสร้างได้ต้องช่วยกันค่ะ จบเพลงนี้ก็ต่อไปด้วยเพลงที่5นะคะ ศึกหลายท่านนะคะ จะคุ้นๆในสมรภูมิ อ้าวเครื่องเสียงลืมหรือเปล่าคะ เครื่องเสียงค่ะ ต่อค่ะ เพลินนะคะตอนนี้ กำลังติดเครื่องไฟอยู่นะคะ สักครู่นะคะเดี๋ยวรอเพลงนิดหนึ่งนะคะเพลงที่2แล้วตามด้วยเพลงที่5นะคะเดี๋ยวเครื่องไฟเดี๋ยวเสร็จแล้วนะคะไม่เกินตี 3นะคะ ความรักที่ให้ หลอกใจคนไทยทั้งชาติ มันน่าอนาถคงมีติดดาบปลายปืนเชื่อเชือนหัวใจ ชาวไพร ต้องทนกล้ำกลืนแทบล้ม ทั้งยืนคนไทยฆ่าไทยด้วยกัน มันน่า อนาถที่รั้วของชาติใจเจอ หัวใจดำมืดดูแล้วก็ช่างน่าคัน ฉันผิดอะไร ทำไมถึงต้องฆ่าฟัน คนไพรอย่างฉันหรือมันไม่มีหัวใจ ไม่ใช่ทาง ของใครให้มากดขี่ หรือจะย่ำยี กันได้ อีกต่อไป พอกันที รุ่นนี้เป็นรุ่นสุดท้ายคืนความเป็นไทยเผด็จการจงหยุดบรรเลง
เราจะเป็นรุ่นสุดท้ายในการเรียกร้องประชาธิปไตยค่ะ
ไม่ใช่ทาง ของใครให้มากดขี่ หรือจะย่ำยีกันได้ อีกต่อไป พอกันที รุ่นนี้เป็นรุ่นสุดท้าย คืนความเป็นไทยเผด็จการจงหยุดบรรเลงกลับมาเสียเถิด พี่น้องคนไทย รวมชาติทำตัวเป็นทาส ปิดหูปิดตาตนเอง สิทธิเสรีชน ปวงชนต้องช่วยกันเอง จงหยุดบรรเลงสั่งไทยฆ่า ไทยด้วยกัน ค่ะเพลงที่5นะคะเพลงนี้แต่งให้พี่น้องในเรือนจำแล้วชื่อเพลงพี่น้องที่อยู่ในเรือนจำเป็นคนตั้งชื่อให้ว่าสัญญาใจจากเพื่อนค่ะ มีโอกาสเข้ากรุงเทพไปเยี่ยมพี่น้องเรานะคะ หลายท่านโดนคดีร้ายแรงนะคะ เพิ่งย้ายไปสดๆร้อนๆนะคะเป็นคนขอนแก่นอายุ12สุภาพสตรีค่ะ ข้อหาขัดขืนเจ้าพนักงานแล้วระดมมวลชน ปิดถนนเท่านั้นเองนะคะ แต่ยึดสนามบินปิดทำเนียบยังไม่มีความผิดค่ะ จะรอคนดีรอวันที่ได้ นักสู้ประชาธิปไตย รอวันเพื่อนได้ออกมา อยากบอกให้รู้เพื่อนคือนักสู้ผู้กล้าแม้นใครมองไม่เห็นค่า เราคือเพื่อนกันตลอดไป จะคอยดูแลแทนเพื่อนทุกอย่าง จะทำทุกวิธีทางช่วยเพื่อนเราได้ออกไป นับจากวันนี้ตราบจนหมดลมหายใจ สัญญากันโดยหัวใจ นานเพียงใดก็ จะไม่ทิ้ง เพื่อนโดนข้อหา ฉันรู้เพื่อนโดนกลั่นแกล้งเพื่อนนี้จะช่วยอีกแรง แบ่งทุกข์ของเพื่อนไปทิ้ง เหมือนตายทั้งเป็นเห็นเพื่อนโดนหนักใจแทนจริง จะทำให้เพื่อนทุกสิ่ง สัญญาไม่ทิ้งไม่ หนี จะรอคนดีรอวันที่ได้ วันที่เรามีชัยอดทนเพื่อนพ้องน้องพี่ กี่เดือนกี่วัน สัญญา จะรอตรงนี้เพื่อนทุกคนล้วนเป็นคนดีสู้เพื่อศักดิ์ศรีประชาธิปไตย เพื่อนโดนข้อหา ฉันรู้เพื่อนโดนกลั่นแกล้งเพื่อนนี้จะช่วยอีกแรง แบ่งทุกข์ของเพื่อนไปทิ้ง เหมือนตายทั้งเป็นเห็นเพื่อนโดนหนักใจแทนจริง จะทำให้เพื่อนทุกสิ่ง สัญญาไม่ทิ้ง ไม่หนี จะรอคนดีรอวันที่ได้ วันที่เรามีชัย อดทนเพื่อนพ้องน้องพี่ กี่เดือนกี่วัน สัญญาจะรอตรงนี้เพื่อนทุกคนล้วนเป็นคนดีสู้เพื่อศักดิ์ศรี ประชาธิปไตย ค่ะแล้วก็หวังว่าพี่น้องทุกๆท่านนะคะ เราจะช่วยกันปกป้องรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งยอมไหมคะ เลือกตั้งกี่ปีก็ไม่เคยชนะ ใช้วิธีกลโกงมาโดยตลอดจะยอมให้พี่น้องเราเสียเลือดเสียเนื้ออีกกี่ครั้งคะโดยเฉพาะ ที่เสียชีวิตมากที่สุดคือพี่น้องชาวอีสานของเราค่ะ ออกไปแค่เรียกร้องประชาธิปไตยด้วยสองมือเปล่าเราต้องช่วยกันประชาธิปไตยสร้างได้ด้วยมือของเราอย่าปล่อยให้ลูกหลานเราต้องมาเจอกับเหตุการณ์แบบนี้อีกกี่ปีอีกกี่ครั้งโดยที่คนสั่งฆ่าประชาชนไม่มีความผิดขอเสียงดังๆคนไม่กลัวอำมาตย์หน้าเวทีดังๆค่ะ
คน